สวัสดีนะครับ สวัสดีมิตรแฟนคลับบางยุทธท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวนักเตะที่ค่าตัวสถิติโลกนะครับ แต่ไม่ใช่เคยเป็นสถิติโลกแบบนี้แต่ว่าเป็นสถิติแบบ top ของโลกเลยนะครับ ทั้งหมดนี้คือ top ของโลกทั้งหมดเลยนะผมไปหามาเลยแต่ละตำแหน่งเลยนะครับ เกป้านะครับเริ่มจากเกป้าผู้รักษาประตูเลยนะครับ เกป้านะครับเป็นผู้รักษาประตูที่แพงที่สุดของตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ และคู่เซนเตอร์แบ็กของผมก็โคตรของโคตรแพงครับ ฟานไดนะครับซื้อมาทุบสถิติโลกแล้วนะครับ แต่แม็กควายมาทุบอีกดอกหนึ่งครับ เป็นสถิติโลก ที่แพงที่สุดของกองหลังนะครับ แล้วก็แบ็คขวาจอคาเซโลก็แพงที่สุดนะครับสำหรับ วิงแบ็กนะเพราะจอคาเซโลยืนได้สองข้างเนาะทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แล้วก็ทางซ้ายนะอองโซเดวิสนะก็โคตรแพงเหมือนกันนะสำหรับแบ็คซ้ายนะครับ แล้วก็กลางรับเอาหัวนี้สดๆร้อนๆครับ แพงที่สุด ในสถิติพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะครับ ก็แพงที่สุดในกลางรับด้วยนะ เพราะว่า เชลซีทุ่มมาด้วยราคา 121 ล้านนะครับ แล้วก็ทุบสถิติของแจ็คกิริตลงได้นะที่แพงที่สุดของพรีเมียร์ลีกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเอนโซเฟร์นันเดสแล้วนะครับ แล้วก็กองกลางคนพอบ็อกบานะครับ ตัวนี้ไม่อยากจะพูดถึงไม่อยากจะเอามาใส่ทีมไม่ซ้ำครับแต่เห็นมันแพงก็เลยเอามาใส่นะครับ นะครับบ็อกบานะครับแมนยูทุ่มซื้อมานะครับในซัมเมอร์นั้นเป็นสถิติโลกเลยนะครับ105 ล้านครับโอ้โห แพงเสียเปล่าครับผมบอกเลยอยู่โอเทคฟอร์ดไม่มีเฮียอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ก็นักเตะแมนยูก็จะด่าเยอะหน่อยนะครับ <laughs> แล้วก็อองตวนกรีซมันน์อันนี้ก็ตอนย้ายไปสู่บาร์ซ่าก็แพงเหมือนกันนะติดอันดับ 4 ของโลกเลยนะครับ แล้วก็ ปีกซ้ายอุสมานเดมเบเล่นี่ก็แพงอยู่เหมือนกันนะก็อันดับ top ของโลกเหมือนกันนะครับเอ็มบัปเป้นะครับอันดับที่ 2 ของโลกนะครับแล้วก็คนที่แพงที่สุดในโลกนะครับก็คือเนย์มาร์จูเนียร์นะครับโคตรของโคตรแพงนะแพงที่สุดในโลกนะเวลานี้นะครับยังไม่มีใครทำลายสถิติได้นะครับ ก็เดี๋ยวก่อนจะไปเล่นกันนะก็ฝากไว้หน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับตอนนี้เราก็จะไป1,000 sub กันเลยตอนนี้เรามาครึ่งทางเลยครับตอนนี้นะ ตอนนี้เราอยู่กันที่500 sub แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจเชียร์ทุกอย่างนะที่เป็น ให้กันในวันนี้นะในวันหน้านะผมจะมีโอกาสโด่งดังได้ผมจะตอบแทนแน่นอนนะครับ ก็ไปเดี๋ยวเราไปที่หน้าจับคู่กันเลยครับผม เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราจับคู่ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเจอดิวิชั่น 4 ค่าพลังทีม 2,707 เลยนะครับโอ้โห ค่าพลังค่อนข้างสูงเลยครับทีมเราดูโอ้โหเกป้าไม่ฟิต โอ้โห ดูเกป้าทุกคนทำกับผมได้ นี่คลิปที่ 2 เลยนะที่ทำประตูผู้รักษาประตูของเราไม่ฟิตนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวสไตล์ฟิตโคเตอร์ไปนะก็ไม่ฟิตนะครับแล้ววันนี้มารีวิวนักเตะค่าตัวสถิติโลกนะครับเป็น top ของโลกนะครับ ยังไม่ฟิตอีกเหรอโอ้โห โอ้โห ผมเครียดครับผมเครียดผู้รักษาประตูไม่ฟิตอีกละ โอ้ยผมเอาสำรองมาสัก3คนไหมล่ะ เฮีย โดนย้อนตัวขับด้วยเลยนะคลิปที่แล้วที่ผมรีวิวสไตล์ฟิกคอเตอร์ไปนะที่ผมแพ้นะ ก็นี่แหละครับผู้รักษาประตูไม่ฟิตนี่ล่ะ ในคลิปนี้อีกโอ้โห2คลิปติดครับ มาเดี๋ยวเราจะสู้นะตอนนี้ มันอยู่ที่โพบ็อกบาร์ตอนนี้แทงยาวที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้มาที่กิสมันกิสมันขอแทงไปที่เอ็มบัปเป้ได้หลุดแล้วครับเอ็มบัปเป้โอ้โหไม่ได้ครับ โอ้โห ยังไม่ได้แล้วได้อยู่ที่เดเบเล่เดเบเล่ยกเข้าไปที่เอ็มบัปเป้โอ้โห2เซฟติดต่อครับยานโอบักโอ้โหนี่มายังได้อยู่แต่นี่มาที่เซอร์เดวิสเดวี่หยอดเข้ามามีกิสมันโอ้โหเซฟครับ3เซฟติดต่อครับโอ้โห เฮ้ย มันจะเกินไปไหม โอ้เตะมุมอีกดอกครับตอนนี้ หยอดเข้าไปตอนนี้มีเอ็มบัปเป้โอ้โหบางเกินไปเอ็มบัปเป้ โอ้โหยังครับยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับโอ้โห3เซฟติดต่อครับ ยานโอบักครับ โอ้โห โอ้โหปฏิเสธ <laughs> ลูกยิงสถิติโลกของเราทั้งหมดเลยตอนนี้และเอ้าจากแบบนี้กิสมันนะตัดไม่ได้เลยอ้าวกิสมัน โอ้โหจ่ายโง่นะจากนี้ผมจ่ายโง่มากเลยนะแล้วเขามาแล้วครับมีจอคาเซโลมาช่วยปั๊มอยู่เดบ มีฟันได้จากนี้ ปั๊มได้นะครับจากที่อัมเบอร์โซเดวิส เดวิสจะมาที่เนมา ไปที่เดวิส เดวิสยังกลับมาก่อนที่บ็อกบา ของบอลมาที่กิสมานกิสมานไหลไปที่อุสบานเดมเปเล่ได้หลุดแล้วครับเดมเปเล่เดมเปเล่ตบไปที่เอ็มปัปเป้ ยังได้ตัดไม่ได้บ็อกบาไปปั๊มมาสวยตอนนี้ ไปที่เอ็ม ยังติดฟันได้อยู่แล้วปั๊ม โอ้บุกแหลกก็ตัวยิงไม่ได้ครับโอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นครับ โอ้โหทีมเขาแม่ง <laughs> มีผู้รักษาประตูโกงจัดๆเลยครับโอ้โหโกงอย่างเดียวเลยครับผู้รักษาประตูครับอย่างอื่นไม่โกงครับอ๋อ ไม่กวายเอ้าไม่กวายปล่อยบอลไหลเจ้ยโอ้โหกับดวงครับ ทีนี้แทงไปที่กิสมัน มาที่เปเป้ เอเป้มาก่อนนะมาตั้งก่อนที่เดเบเล่ เดมเบเล่จังหวะนี้จะย่องจากไปกิสมัน จะไปบ็อกบา เบิร์นตอนนี้สวยเอเป้ดิไซก้อยให้เลยครับนี่มาจังหวะนี้กระชากไม่ได้ตอนนี้ แล้วขอกระชากไปนิดหน่อยละกันขอนิดหน่อยตอนนี้นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยขอลอกกองหลังเข้ามาหน่อยนะตอนนี้และอ้อผมจ่ายปิดตัว โดนจะจ่ายบล็อกบาร์ให้มันตัดก็ด้านในเฉยเลยตอนนี้โอ้โห แล้วจังหวะนี้เขาจะไงยารุบักฟังยาวๆมาตรงนี้มีเอ็มบัปเป้ปัดก็ด้านในเอนโซเฟเดสตัดไม่ได้เอาละครับเอโต้จ่ายมาที่เอ็มบัปเป้ได้หลุดแม็กควายช้าเป็นเตาอยู่แล้วครับจังหวะนี้เอโต้แบบ ได้ยิงครับแต่ ฟันได้ครับยังสกัดอยู่ครับลูกนี้เกือบโดนไหมครับแม็กควาย ไอ้ปิดบูมโคตรช้าเลยเฮ้ย แต่ไงได้ครับเขาแพงที่สุดในโลกสำหรับตำแหน่งกองหลังนะครับก็ต้องนั่นแหละครับ ให้เขาอยู่ในทีมกันต่อไปอ้าวแล้วจ่ายแบบนี้ครับเอ็มป๊อปปี้จังหวะนี้กระชากครับเอ็มป๊อปปี้กระชากเอ็มป๊อปปี้กระชากครับด้านในไม่มีคนเลยจากนี้ด้านในไม่มีใครแล้วเอาแล้วโรเบอร์สันไปไหนครับนั่นและแทงมาที่อองตัวกิสมานเรียบร้อยครับ1-0ครับโอ้โห โดนไหมครับตอนนี้จากอองตัวกิสมันล่ะครับโอ้โหยิงไม่เข้านะครับกิสมันจัดให้ครับลูกนี้ โอ้โห ดูครับเอ็มบัปเป้และโรเบอร์สันครับวิ่งออกสนามเจอเลยครับงงไปไหนกันแล้วอิสมันยิงลูกนี้ครับแหมอาจจะบอลจนตัวไปหน่อยแต่ก็ซัดด้วยขวาเข้าไปได้ครับลูกนี้ 1-0 ครับรวมนักเตะค่าตัวสถิติโลกครับ นำไปก่อน1-0จากนี้แล้วเขาขึ้นเกมมาที่แอนดรูว์โรเบอร์สันจ่ายมาที่เอเตอร์มาที่เอปเป้กลับไปตั้งกันใหม่ครับที่ดูดิเกอร์เข้ากลางมาที่คิมิสมาที่วิรา จ่ายมาที่ลิสติโคมอง จ่ายมาที่แฮร์รี่เคน มีแม็กควายครับบักคอนเทนต์ใหญ่ของเราครับจากนี้เอสโซเฟเดฟจ่ายมาที่เนมาเอาละครับเราจะได้ขึ้นเกมไปบ้างตอนนี้ที่เนมาเอาเล็บบ็อกบาไม่วิ่งครับโอ้โหสมจริงครับค่าตัวบ็อกแบ็กครับตอนนี้และบ็อกบาใช้ความใหญ่ความหนาครับบังได้ตอนนี้บ็อกบาจ่ายมาที่เอปเป้มีอุสบานเดมเปเล่โอ้โหจนการครับโอ้โหคนเยอะไปหน่อยโอ้โหเอา ไม่ใช่เน็ตผมนะทุกคน เรียบร้อยทุกผู้ชมก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยครับสู้โอ้นักเตะของเราไม่ไหวครับโอ้โห ออกไปเฉยเลยครับจากนี้ โอ้ ออกทำไมอะครับ นี่ครับสู้ไม่เต็มสูบนะก็ ผมเบื่อนะพวกสู้ไม่เต็มสูบแบบนี้นะ เฮ้ยกดอีกเกมหรือเปล่าวะเอาอีกเกมก็ได้ครับสำหรับท่านผู้ชมนะขออีกเกมแล้วกันมา โอเค คลิปนี้ก็เรียวๆไปตัดน้อยนะคลิปนี้จะตัดให้น้อยที่สุดนะเพื่อความเรียวๆของช่องเรานะจากนี้ มาดูครับว่าเราจะเจอกับแรงอะไรนะครับ ก็นะครับผมอยากจะไปถ้าพูดถึงตอนนี้นะเรื่อง sub นะผมอยาก ไป 1,000 sub ให้ได้ไวที่สุดนะตอนนี้นะ ครับก็ทุกคนก็จะช่วยผมด้วยแล้วกันนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็จะคู่ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เจอกับดิวิชั่น3ครับค่าพลังทีม 2,682 ครับ โอ้โหก็ค่อนข้างสูงนะครับแต่คนเมื่อกี้สูงกว่านะแต่ก็กดออกครับจะสู้ไหวหรือเปล่าโอเคเกป้ากลับมาฟิตแล้วครับจังหวะนี้ และโรนัลโดด้วยนะครับก็เป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงอยู่เหมือนกันนะโรนัลโดนะครับ ก็เอามาใส่ได้นะทีมก็มาได้แบบ 4-3-1-2 ครับ beta เก่าเลยนะครับ beta ตั้งแต่ PES 2020-21 นะครับก็เป็น beta มาตลอดเลยนะครับสำหรับ 4312 ผมก็ใช้หลายคลิปอยู่เหมือนกันนะ 4312 นะพูดง่ายมาเกือบทุกคลิปแหละนะครับนะครับถ้าภาคที่แล้วนะผมใช้เกือบทุกคลิปนะไม่มีคลิปไหนเลยที่ผมมีหลายบางคลิปนะที่รีวิวแผนในนี้รีวิวโค้ดนะก็ จะเปลี่ยนนะครับแต่ถ้า แพทนี้นะครับก็ใช้ 4-1-2-3 ซะส่วนใหญ่นะครับ 4-3-2 ไม่ค่อยได้กลับไปใช้นะครับเพราะว่ามัน one two ยากนะ patch นี้ว่า one two ยากกว่า patch ที่แล้วนะครับ แต่ยังไงก็ เล่นเกมครับเล่นเกมให้สนุกครับอย่าให้เกมเล่นเรานะ มาจังหวะนี้เอ็มปัปเป้ เคลียร์กันดีกว่าจังหวะนี้แทงมาที่กิสมันแทงไปให้เอ็มปัปเป้ไม่หลุดรับแม่ ติดจังหวะนี้อ้าวเล็บปั๊มมาได้จังหวะนี้ที่กิสมัน บอกบาเบิ้ลมาที่ เบิ้ลปิดตัวแล้วเอนโซเฟเดสไปปั๊มมาได้สวยตอนนี้ ปั๊มอ้าวปอนติดตาเฉยเอนโซเฟเดสกระชาก แม่อุตส่าห์เล่นจังหวะเขาตอนนี้แล้วเขามาแล้วออฟโซดีวีจังหวะนี้สวยจ่ายมาที่ นี่มาโอ้โหไม่ได้แม่ติดวอลเกอร์ จังหวะนี้วอลเกอร์สันดิ้งยาวๆมาอ๋อ หลุดแม็กควายเฉยครับตอนนี้โอ้โหบักคนเต้นใหญ่ของเราครับตอนนี้จะไปที่นี่มา วันทูกับบล็อกบาร์ได้ด้วยแล้วครับจังหวะนี้แล้วกระชากนี้บานไปกินบาเออร์มาได้โอ้โหกระแทกเสียหลักไปหน่อยครับตอนนี้ โอ้โหแล้วโขกมาสวยเอนโซเฟนเดส คืนกลับไปก่อนที่แม็กควายไม่ดีแล้วครับโอ้โหแล้วเขามาตอนนี้ยังไงแล้วเขายาวๆมาเอนโซเฟนเดสไปสร้างงานแล้วครับตอนนี้เอนโซเฟนเดสแล้วเขามาซันนิ่งยัดโอ้โห ยังมีเอนโซเคลียร์ได้ครับตอนนี้โอ้ซันนิ่งยัดครับติดเซฟเกป้าครับโอ้โห โคสุกันตอนนี้เอาแล้วกาเซโลตัดได้ เจ้าใจมาที่ กิตมันกระชากนี้กิตมันได้ด้วยเดเบเล่จังหวะนี้หนีมาเดมเบเล่เร็วกว่าเจ้ากาเซโลและซันนิ่งเข้าไปมีเอ็มปัปเป้โอ้โห โอ้ไม่รู้ติดบล็อกหรือว่าออกเองโอ้โหยิงออกไปเองเอ็มปัปเป้ แม่มีวอลเกอร์ครับหรือว่านั่นใช่วอลเกอร์นะครับแม่มาพัวพันนิดหน่อยครับ เลยยิงไม่ถนัดเท่าไหร่ตอนนี้พาไปเก็บเออยัดยาวมา ที่ เลยยัดยาวอีกครั้งจังหวะนี้เขาเล่นสไตล์อะไรวะทำไมเมืองวางยาวเยอะจังจังหวะนี้แล้วมาที่เสียกปั๊ม เจ้าคาเซโลปั๊มเกือบไม่ได้ตอนนี้กิสมัน จ่ามาที่เดเบเล่อีกแล้วจังหวะนี้เดเบเล่ดีไซน์ก็ให้เอ็มปัปเป้พลิกแม่ติดปอสโกอ้าวแล้วเดเบเล่ไปปั๊มมาได้จังหวะนี้แล้วเอ็มปัปเป้ล็อกมาจ่ายไปครับที่พอบ็อกบาเบิ้ลให้เนมาโอ้โหติดเปรดี้เห็นครับ แล้วเขามาที่ซีเยกปั๊มยาวๆมาโอ้โหผ่านเอนโซเฟรนเดสได้เกซุสโอ้โหมีแบ็กควายครับอ้าวเดวิดไม่ได้แม็กควายไปสร้างงานให้เพื่อนจังหวะนี้ยังไงมากระแทกจังหวะนี้มีทั้งแม็กควายและฟานไดเคลียร์ได้อยู่แล้วโอ้โหไม่พ้นและขุกขิกไปมาเชซุสสตันนิ่งเข้ามาไม่ใช่สตันนิ่งเปิดธรรมดาโอ้โหเอ็มบัปเป้มงโบเกินไปลูกนี้ยังไม่ผ่านมือเกปาละครับ แล้วจังหวะนี้บ็อกบามุ่งไปไม่ได้แล้วตอนนี้แล้วเขามาแล้วเควินบอยจ่ายมาที่เปดี้จ่ายมาที่เชซุสเบิร์นมาลูกนี้มีบักคอนเทนต์ใหญ่อยู่ครับติดแม็กควายยังไงจังหวะนี้เปดี้เจอเอนโซเฟเดปั๊มโอ้โหออกไม่ลงแล้วจังหวะนี้ เล็ดมาอีกครั้งโพสโก ซีเอ็กกอซัดไกลลูกนี้แม่เข้ามือเกป้าแล้วลูกนี้ ยังไม่ได้แล้วสำหรับสองทีมนี่มาโอ้โหไม่ได้อีกแล้วอะไรผมออกบอลไม่ได้เลยครับโอ้โหแล้วเขาแทงมา ติดสวยไม่กวาย ไม่ใช่กวายดิฟัน กิสมัน จะยาวมาที่เดเบเล่หลอก แต่จะหลอกไปอีกทางเอโซเฟรนเดสมาปั๊มได้สวยจังหวะนี้ ออกข้างไปครับจังหวะนี้ เอ้าแล้วได้เป็นลูกทุ่มเฉยเลยครับ แม่อุตส่าห์เอาเซนโซไปปั๊มแล้วจังหวะนี้มาที่เอโซเฟรนเดสแทงยาวๆมาไม่แม่งครับติดฟอร์สโกเล็บหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ โอ้เนมาผมหายไปจากเกมเพราะเนมา เดี๋ยวต้องปรับทับหน่อยครับ โรดูนี่ก็ค่าตัว4ลูกอยู่เหมือนกันนะเอาแบบนี้แล้วกันนะ
All members of the
นี่มา
I'd like to ask you to join me in wishing our birthday boy a very special birthday.
ออก นะครับเลยืนแบบนี้โอเค มาเอาโรโดยืนหน้าเป้าแล้วตอนนี้ ดูครับว่าโรโดจะทำได้ดีแค่ไหนครับสำหรับนัดนี้นะก็ใส่เบอร์7เช่นเดิมครับตอนนี้
Substitution on the field. Number 18,
มาที่กาเบรียลเชซุสกับทีมเขาขึ้นมาเอ็มบัปเป้เจอแฮร์รี่แม็กไกวร์ปั๊มก็ตอนนี้แล้วแทงมาที่บอกบาแทงอีกทีไม่ได้เอ็มบัปเป้ยังไม่ได้สไตล์ครับตอนนี้มือไม่ได้ไปอ๋อ แล้วเขายังปั๊มได้อยู่ตอนนี้ยัดยาวมาที่ เอาแล้วมีโพบ็อกบาโอ้โหบ็อกบาวันนี้ เล่นดีเหมือนกันครับดีกว่าตอนอยู่แมนยูอีกครับจังหวะนี้เจ้าคาเซโลปั๊มไม่ได้แล้วครับโอ้โหแล้วเขาขึ้นยาวๆมาที่คีเลียนแล้วครับคีเลียนเอายังไงคีเลียนมีเอนโซเฟเดฟดักอยู่สวยครับเล่นโซ่ครับจ่ายยัดไปก่อนหนึ่งทีจังหวะนี้เพื่อความปังครับเหมือนทีมเขาจะเข้าบอลไวอยู่นะครับเราจะ ทีมเขาเข้าบอลไวมากครับจากนี้เราเข้าไปซิ่งไวบ้างครับจากนี้โอเคได้อยู่สวยครับเราระดับนักเตะท็อปๆของโลกอะครับเราไม่ได้วันอยู่แล้วจังหวะนี้เดเบเล่ ยาวๆโอ้โหจะตัดมาด้านในไม่ได้จากนี้แล้วเขามาแล้วครับจากนี้ซีเยกเบิร์นวันทูกัน แล้วยังเข้าทางซีเยกแล้วไม่ควายเอ้าฟันได้ไปเคลียร์มา ดีนะครับที่เข้ามือเกป้าอยู่ครับไม่ใช่เล็บไปไหนจากนี้แล้วเขา แล้วเราจะขึ้นเกมไปบ้างเดเบ
The attendance for this match was 71,898.
เล่ โอ้โห เขาปั๊มดีจังวะ โอ้ปั๊มจังหวะสองคือได้เขาหมดเลยนะเราไม่เคยได้เลยจังหวะสองในตอนนี้ปั๊ม ปั๊มครับแม่เล่นปั๊มใช่ไหมผมก็ปั๊มเหมือนกันมาดิไม่ควายกิสมัน มาดิเล็บอะไรรู้ทิกเลยครับจังหวะนี้เปิ้ลกิสมันไปไม่ได้ครับติดก็จากนี้และ จิ้ม สวยครับบกบาลงมาช่วยเกมรับได้สวยตอนนี้ยัดจะยาวไว้ที่คีเลนโรเป้จ่ายไปครับตอนนี้ที่พอบ็อกบาโอ้โหเจอปั๊ม2 3แล้วครับกระชากได้สวยปเป้ ไปกิสมัน เดเบเล่ไม่วิ่งครับโอ้โหนี่แหละครับไม่ใช่สไตล์ฟิกโคเตอร์นะครับมันไม่วิ่งแบบนี้แหละมันเล่นยากนะครับเดี๋ยวเขายัดยาวมาที่เอเปเป้ติดเอนโซสวยเอนโซยัดยาวมาที่โรนัลโดปั๊มบ็อกบาจะแทงโอ้โหติดฟานไปคิดบาชนปิวแล้วตอนนี้แม่เลเปดี้จับโอ้โหหลุดด้วยจังหวะนี้แล้วแม็กควายต้องไปดักด้านในแล้วฟันได โอ้โหโดนยกมาซี่เยกโอ้โห เกือบดวงครับจังหวะนี้ แม่ตึงตึงจังครับทุกคนโอ้ไม่ได้เอาทีมหลักมาค่อนข้างตึงเลยตอนนี้ เก็บปั๊บลองออกบอลจากเท้าดูว่าจากนี้เจ้าคาเซโลจะรับได้ไหมโอเคปั๊มได้สวยเอนโซเฟเรสเอนโซโอ้โหไปช้าครับตอนนี้พอสโกปั๊มได้แล้วตัดฟันได้โอเคสวยครับแม่แม็กควายพูดไปฟันได้ยังอยู่ครับอ้าวแม็กควายไม่รับบอลเล็ดจังหวะนี้มีโจมาช่วยตอนนี้แม็กควาย มาที่กิสมันโรนัลโด โอ้โห จะไม่ได้ครับตอนนี้แล้วเขามาหลักครับจังหวะนี้อ๋อ ดูดิจังหวะสองได้เขาหมดเลยนะดูดิสังเกตดูนะทุกคนจังหวะสองแม่งได้เขาโคตรเยอะ ตอนนี้มาที่ เดอะบอยปั๊มไม่ได้อ้าวเดเบเล่สวยตอนนี้จะเจ้ามาที่กิสมันจังหวะนี้โอ้โหแม่กระชากไม่ได้เลยครับกระชากเป็นโดนเข้าแล้วครับตอนนี้แล้ว เดเบเล่โอ้โหไปกระชากทำไมอ่ะ โอ้ไม่จ่ายไปเลยวะโอ้โหไปช้า โอ้หมดเวลาเลยโอ้ได้เต็มเสมอนะครับนัดที่สอง นัดแรกศึกกดออกนัดสองเฮียทีมไม่ทำอะไรเลย โอกาสยิงศูนย์ครั้งทุกคน
Let's go. Yo.
แม้แต่แมตช์ก็ได้เป็นชาลูบา
Do I gotta have it.
ซาลีบาไปนะ
I ain't even playing, got a really bad habit.
ครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิป
If it moves, gotta grab it.
รวมสตาร์ ระดับท็อปๆของโลก
Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket.
นะก็พาเข้า มาดูแย่นั่นแหละครับนะครับ ก็ฝากไว้ในกดไลค์นะกด แชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผม
Playing, got a weird mind.
ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำ
If you work 8 hours, I'ma work 9.
คลิปต่อไปนะครับเราจะไป
If the shirt tastes sour, you should taste mine.
1,000 sub กันแล้วก็กด
I'ma stay up hard for a long time.
ให้เยอะๆนะครับ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะ ครับ
Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like.